และอยากถามหน่อยครับว่าไอ้จุดที่เป็นจุดหลักเลยที่ทำให้มั่นใจว่าอิสลามเนี่ยคือสัจธรรมความจริงและคือเรื่องอะไรครับ
คือเรื่องของท่านนบีมูฮัมหมัดครับ ที่กินใจผมมากประวัติของท่านสุดยอดเรื่องของตัวคัมภีร์ที่ผมลองพิสูจน์แล้วลองใช้ความ ขัดแย้งในตัวผม มัน
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อความดีให้คนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ
ทุกคนครับและวันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับเป็นเวลาเช้าตรู่นะครับ6 โมงเช้า ซึ่งผมได้รับข้อความจากคนคนหนึ่งว่า มีความประสงค์อยากจะรับอิสลามครับเดี๋ยวเราจะโทรไปหาเขากันเลยครับตอนนี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับใช่น้องที่บอกว่าอยากรับอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อฟอร์ดครับ
น้องฟอร์ดนะครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 23 ปีครับผม
แล้วมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดชัยภูมิครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ชัยภูมิอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปัจจุบันเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วครับ
อ๋อทำงานแล้วครับผม
ทำอะไรทราบได้ไหมครับผมตอนนี้
อ๋อทำธุรกิจค้าขายครับที่
อื
แบบว่าอยู่ที่ตามตลาดเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
ม แล้วก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยว่าเราเนี่ย เริ่มแรกเดิมทีอะไรทำให้เราอยู่ดีๆมาเริ่ม สนใจในอิสลามได้ครับ
เริ่มแรกอ่ะผมคุยกับน้องผมครับที่น้องผมศึกษามาได้สักพักหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วที่เนี่ย ผมก็ พยายามเปิดใจ เรียนรู้เรื่องอิสลามในทุกๆด้านเลยครับทั้งด้าน IG TikTok
อืม
Facebook YouTube ฟังท่านอาจารย์ต่างๆในสำนักพิมพ์ แล้วก็ สุดท้ายแล้วคือ ท่านอัลเลาะห์เพิ่มแรงศรัทธาให้ผมโดยการส่งความรู้ต่างๆให้ ความรู้คำสอนเหล่านั้นมันทำให้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันผมได้ดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็สนใจรับอิสลามครับ
มาชาอัลลอฮ์ซึ่งระยะเวลาในการศึกษาอิสลามเนี่ยยาวนานแค่ไหนครับ
ประมาณ ครึ่งปีได้แล้วครับ
ครึ่งปีนะ และอยากถามหน่อยครับว่าไอ้จุดที่เป็นจุดหลักเลยที่ทำให้มั่นใจว่าอิสลามเนี่ยคือสัจธรรมความจริงและคือเรื่องอะไรครับ
คือเรื่องของท่านนบีมูฮัมหมัดครับ ที่กินใจผมมากประวัติของท่านสุดยอดตัวคัมภีร์ที่ผมลองพิสูจน์แล้วลองใช้ความ ขัดแย้งในตัวผม มัน ไม่มีอะไรใน ให้เกิดความขัดแย้งได้เลยครับมีแต่ความถูกต้องและความเป็นจริงทั้งนั้น
คือตัวเองพยายามจะหักล้างอัลกุรอานเหรอครับ
ใช่ครับพยายามหาข้อมูลต่างๆตาม คัมภีร์ตามหลักคำสอนทุกสิ่งทุกอย่างผมหาไม่เจอเลยครับสุดท้ายผมก็ มารับครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮ์ทีนี้นะครับพี่อยากถามอีกครั้งหนึ่งว่าการรับอิสลามในครั้งนี้มีใครบังคับไหมครับ
ไม่มีครับผม
รับด้วยกับใจศรัทธานะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวให้กล่าวคำปฏิญาณตนตามพี่ช้าๆนะครับ
ครับ
ครับ อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลอฮ์
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะ
วะ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
และสิ่งอื่นใด
และสิ่งอื่นใด
ที่เหมาะสมคู่ควร
ที่เหมาะสมคู่ควร
แก่การถูกสักการะบูชา
แต่การถูกสักการะบูชา
อย่างเที่ยงแท้
อย่างเที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มูฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ท่านสุดท้าย
ท่านสุดท้าย
ของอัลลอฮ์
ของอัลเลาะห์
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮฺอักบัรยินดีต้อนรับนะครับน้องฟอร์ดสู่ศาสนาอิสลามตอนนี้น้องได้เป็นมุสลิมได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้างณวินาทีนี้เลย
มาชาอัลลอฮ์ครับ รู้สึกดีใจมากครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน ทำให้ผม ดีใจทำให้ผม ขอบคุณอัลเลาะห์มากครับ ที่ทำให้ผมมาได้ขนาดนี้
เราเคยคิดมาก่อนไหมครับว่าวันหนึ่งเราจะได้มายืนอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์
ไม่เคยเลยครับผมใช้ชีวิตแบบหลงทางมาตลอดชีวิต โดยที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ถาโถมเข้ามาแล้วคำตอบก็คือ ท่านครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮ์
Don't you see the similarities between us? Take a minute and see yourself.